ครับ สวัสดีครับผมเนมเอ็มทีจากค่ายYUPPนะครับ ก็ ฝากงานจิ้นกันให้YUPPด้วยนะครับผมวันที่ 2 กันยานะครับผมที่สเตเดียมเมืองทองธานีธันเดอร์โดมนะครับผม ก็เรามี
คอนเสิร์ตนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
คอนเสิร์ตนี้จะมีเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้สำหรับโชว์ส่วนดนตรีนะครับผมจากค่ายYUPPแล้วก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์จากฝั่งจิ้นด้วย ก็ต้องไปรอดูนะครับเพราะเราจะอุบกันไว้แต่ว่ารับรองว่าระเบิดความมันแน่นอน ยับแน่นอนครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าคือฝั่งเนี้ยค่ะเคยเจอกับ ทางฝั่ง
เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยครับ แต่เราเจอครั้งแรกก็มีบางคนได้เจอกันอยู่บ้างแล้ว ใช่
อย่างเช่นมิลลิ
แล้วก็เราถ้าเราจะมีมิลลีและมายาลาบด้วยนะครับ วันคอนเสิร์ต
เดี๋ยวฝั่งฝั่งคุณละกันมาเป็นค่ะพ่อก็ได้ค่ะ ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้กันหน่อยที่เรามาร่วมได้
ครับ
ก็สัปดาห์ด้วยอ่ะ
ครับอะไรนะครับ
ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ที่เราได้มาร่วมค่ะ
ก็จริงๆมันเป็นความแบบความสนุกสุดๆของฝั่งYUPPแล้วก็ความแบบว่า alert ความน่ารักสดใสของฝั่งจิ้นมันก็เป็นแบบสองขั้วที่มารวมกันแล้วพอมันมาเจอกันเนี่ยก็คือทางผู้จัดเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าแบบถ้ามันมาเจอกันเนี่ยมันน่าจะแบบสนุกสุดๆมันก็จะมีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแล้วก็จะได้เห็นแน่นอน
แต่พลังของฝั่งYUPPเขามาแรงมากเลยฝั่งนักแสดงเองเรามีการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันยังไงบ้างคะ
ก็เชื่อได้เลยว่าแต่ละคู่เนี่ยไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้น ทางฝั่งYUPPกับฝั่งคู่จิ้นเนี่ยสู้กันได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะน้อยหน้าใครครับ
ค่ะพี่วอค่ะพี่วอพี่ใหญ่ค่ะในฐานะที่เขาก็มีซิงเกิลมีเพลงดังๆเยอะยังไงคะกับงานครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วตื่นเต้นนะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นงานที่เดือดมาก ก็เป็นครั้งแรกที่เรา ได้แบบมีคอนเสิร์ตที่ได้ร่วมงานกันกับว่าก็เป็นค่ายที่แบบเน้นในไปทางแรปไงเราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะทำให้เต็มที่ผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับ การได้มาผสมผสานกันอะไรแบบนี้ครับ
จริงครับ
ครับ
จริง
โอเคด้วยจังหวะนี้ศิลปินเราน่าจะแบบว่าเทรนเวที เรามีอะไรแบบว่าแนะนำฝั่ง นี้บ้างไหมคะ ต้องให้อาจารย์แนะนำ
เอาหน่อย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 กันก่อน
แนะนำครับ ฝั่งYUPPอาจจะหน้าตาไม่สู้ครับ แต่เน้นลีลาเขาแทรก อะไรวะ
นี่
ก็ ไปหัดร้องหัดเต้นกันเยอะๆนะครับ แต่ถ้าหัดไม่ได้ทางเรามีจำหน่ายครับ อะไรวะ <laughs> ช่างมาครับก็เอาเป็นว่า เราเตรียมโชว์มาอย่างเรียบร้อยแล้วครับ สมบูรณ์แล้วก็ เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนทางของทางคู่จิ้นหรือของทางค่ายYUPPก็ตามนะครับ แต่ว่าเราคิดโชว์ให้มันสอดประสานกันอย่างลงตัวแล้วกันครับฝากด้วยครับจิ้นกันให้YUPPครับ
อย่างน้องๆค่ะเราเพิ่งเดบิวต์กันไม่นานเนาะคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยไหมได้ประสบการณ์อะไรจากคอนเสิร์ตนี้บ้างคะ
อ่ะ
ก็สำหรับนิวยับรุ่น2นะคะนี่ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเรียกว่าของพวกเราทั้งหมดเลยที่รวมกัน แล้วก็มีความกดดันอยู่แล้ว เพราะว่าต้องแสดงร่วมกับชาวรุ่นพี่ที่เป็นเขาเซียนเวทีกันมามาก ๆแล้ว เราไม่พอก็มีรุ่น2ของทางฝั่งคู่จิ้นด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมการมานะคะ ก็คือความมั่นใจไร้ขีดจำกัด เราอวยกันเองไว้ก่อน ถ้าไม่มีใครอวยเรา แต่ถ้าฝากทุกคนอวยพวกเราด้วยก็จะขอบคุณมากเลยค่ะ
มีแบบว่าจะมีแบบ battle อะไรกันไหมคะเวทีนี้
เรา
เก่งเลยเราอ่ะเราต้องทำแบบนี้
เราควรจะ spoil นิดนึงไหมคะ หรือว่าอุบไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
เอาคน spoil เก่งอย่างน้องเปรมค่ะ
ไปเลยครับ
เปรมมา spoil หน่อยสิมี
spoil หน่อยไหม spoil หน่อยไหม spoil หน่อยไหม
เอาเปรมเอาก็ได้
ครับผมก็ spoil ใช่ไหมครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปในโปสเตอร์เลยครับลุกเป็นไฟแน่นอนว่าเดือดแน่นอนครับผมเพราะว่า ทั้งพี่ๆศิลปินจากค่าย YUPP เนี่ยเขามีความสามารถที่แบบมีคุณภาพอยู่แล้วอ่ะ เก่งอยู่แล้วเราได้เห็นตามแบบอย่างเช่นแบบ พี่เนมเอยพี่มิลลี่อะไรเงี้ยครับผมพี่มายาลาบอะไรเงี้ยพี่อัตตาอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นรุ่นใหญ่ที่แบบว่าโหสำหรับผมเองผมก็ติดตามนะค่าย YUPP แล้วก็วันนี้ เรานักแสดงแล้วก็ทางศิลปินค่าย YUPP ได้ร่วมมือการจัดคอนเสิร์ตที่ ไม่มีที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ผมว่ากว่าจะได้รวมตัวกันทั้ง 5 คู่จิ้นแล้วก็ทั้งศิลปินในค่าย YUPP เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่แบบน่าจะหาได้ยากมากก็อยากจะฝากจิ้นกันให้ YUPP ด้วยนะครับ
เราอยากจะแบบ battle
โอ้ จริงเหรอ battle กับใครดี รักรักนะเว้ยเฮ้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย
เออ
อ่ะ เซฟเราเซฟแล้วกันนะ
ครับผม
เราจะมีอะไรโชว์บ้างคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
อะไรบ้างคะเวทีนี้
โอ้เตรียมอะไรบ้าง
เตรียมเยอะเลยครับ
มีทางสายร้องสายเต้นสายแรป สายเพื่อนเราก็ต้องสู้พี่
ใช่ครับ
ใช่เรา เดี๋ยวซ้อมเต็มที่เลยครับวันละ25 ชั่วโมง
เอาอาวุธลับมาสู้กับฝั่ง YUPP ครับผม
ใช่ครับ คือการ ถ่าย vlog YouTube ที่บน stage เวที
อะไรอ่ะ
ออกทีวีนะ
ตั้งใจซ้อม
ใช่ครับแล้วก็
เรารู้ว่าเราน่าจะอ่อนสุดในนี้
ก็แต่เราจะตั้งใจมากกว่าคนอื่นนะครับนี่เป็นไง ไม่แปลกๆเหมือนกัน
ก็อาจจะแบบว่าเก่งๆแล้วก็เราไปโชว์
ใช่ครับ
อยากจะแบบ battle กับใครบ้าง
ขอโทษครับพอดีข้างหลังไม่ได้ยิน
มาขึ้นเวทีร่วมกันขนาดนี้ค่ะ เราอยากจะแบบ battle กับทางนู้นบ้างไหมคะอยาก
อ๋อ
โอ้ battle เลยเหรอ
ไว้กันไว้
แบบอ่อนให้ด้วยนะครับ
โอ้ยยากมากเลยครับผมสู้ไม่ไหวครับ
อันนี้หมายถึง
อยู่ที่หน้าตา
หมายถึงต่อยกันเหรอครับ
อ๋อไม่ถึงอยู่ที่หน้าตาครับผม
โอ้พูดไม่ได้เหมือนกันครับ
ถ้าต่อยกันฝั่งเราไม่ได้
ใช่
เนี่ยเราไม่ใช้ความรุนแรง
ใช่ครับ
แต่ว่าผมได้ข่าวมาว่า ในขั้นตอนการแผนงานเนี่ย มีหลาย ๆ คู่เขา request มาว่าอยากจะทำอะไรบนเพลงของพวกเราด้วย ตอนนี้อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนนะ
ครับผม
มีหน้าไม่ค่อยกล้าพูดกลัว spoil
กลัวหลุดกลัวหลุด ครับผม
พี่บุ๋นเปรม
มาถึงแล้วครับ
ขาน้อยเชื่อว่า
อรุณสวัสดิ์ครับ
มา
แค่ไหนคะมันจะไฟลุกแค่ไหนคะ
มันจะไปรู้แค่ไหนแล้วครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รับรองมันแน่นอนครับผมก็โหได้ศิลปินคุณภาพเหมือนทางค่ายYUPPมาครับผมใช่ก็เราจะพยายามเรียนรู้จากทางพี่ๆให้เยอะขึ้นเพื่อทำคอนเสิร์ตนี้ให้สมบูรณ์มากที่สุด
ใช่
ครับผม
ด้วย scope ของงานด้วยครับที่มันใหญ่มากๆแล้วสถานที่ด้วยแค่นี้ก็น่าจะเดาได้ว่าแบบว่า
ใหญ่สุดในชีวิตแล้วอ่ะ
spoil แล้วฮะ
มันสนามบอลเลยเนาะ
ใช่ใช่สนามบอล
เป็นสนามบอลเลย
โชว์เสร็จก็เตะบอลต่อ ไม่ล้อเล่น
อย่างสองคนคิดว่าจะได้เก็บประสบการณ์อะไรจากศิลปินมืออาชีพเขาไปบ้าง
ได้ทุกอย่าง
น่าจะเยอะมาก
เอาจริงไม่ใช่ได้แค่ทางฝั่งพี่YUPPนะครับผมแล้วก็ได้ทางฝั่งของนักแสดงทุกคนด้วย
ใช่
เรารู้สึกว่างานทุกงานมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรารู้สึกว่า ประสบการณ์มันมีเข้ามาไม่หยุดอยู่แล้ว การเรียนรู้ไม่เคยหยุดอยู่แล้วใช่ครับผม
ครับ
ฝั่งศิลปินเรามองว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นเหมือนอีกกลยุทธ์หนึ่งของค่ายเราเนี่ยไหมในการที่แบบว่าเหมือนเพิ่มฐานแฟนคลับให้กับพวกเราที่แบบเป็นรุ่นใหม่
ก็สำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบเพิ่มฐานแฟนคลับให้กับพวกเราแน่นอนเลยค่ะ พวกเราทุกคนเตรียมความพร้อมมาแบบ warm คอรอแล้วค่ะแต่การที่นี่มา warm คอพร้อมพี่มา
โอ้โห
ไป ไปนั่นไง
รู้แล้วนะว่าคิดตั้งแต่ตอนนี้นะ เดี๋ยวมีแน่นอนเราจะเก็บเกี่ยวพวกเขาให้มากที่สุดครับผมใช่ต้องฝากตัวด้วยเอาจริงๆเราไม่ได้เรียกว่า แชร์แฟนคลับดีกว่าเรารู้สึกว่าเปิดโอกาสให้เขาได้แบบโชว์
ได้โชว์
มีของอย่างเราก็อยากโชว์มีของแบบของใครมีของก็โชว์ออกมาดีกว่าใช่ครับผมเรารู้สึกว่าทีมค่ายYUPPมีของมาก เยอะมาก
ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันด้วย
ยินดีมากเลยครับ
ขอ น้องหยิ่นแล้วกัน
น้องหยิ่น
อะไรนะครับว่าไงนะ
แบบว่าเจนเวทีเนี่ยเวทีร้องเพลงบ่อย
คือวันนี้ร้องเพลงบ่อย
เราเหมือนกับเราคาดหวังว่าจะมาเก็บประสบการณ์จากฝั่งนี้ยังไงบ้างคะ
มาเก็บประสบการณ์จากฝั่งนี้
ก่อนที่เวทีอะค่ะก่อนที่เวทีใหญ่
เอาสาระแล้วตลก สาระสาระ ก็นั่นแหละผมว่าแต่ละคนเขาก็มีสไตล์ที่แตกต่างอยู่แล้ว แล้วก็เป็นศิลปินที่ขึ้นไปโชว์เยอะมาบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างผมก็เป็นแฟนเพลงเขาอยู่เช่นกัน ใช่ก็คิดว่าเราน่าจะจิ๊บเทคนิคเขามาใช้บ้างหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูเขาว่าทำงานไง แต่เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว ทุกคนดูมีสไตล์แล้วก็พลังล้นๆเลย ขอพลังบ้างครับ นี่เห็นไหมได้แล้ว เจอผมแน่คอนเสิร์ตอ่ะนี่
ท้ายแล้วกันเนาะให้ทาง
อย่ากดดันกันพี่จับตาดูเลย
ฝั่งเนี้ยค่ะฝากงาน ฝากบัตรเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่แล้วอยากให้ฝั่งนั้นอ้อนให้แฟนๆซื้อบัตร
ดิซี่ไง ที่ช่างเลย
ก็งานจิ้นกันให้YUPPนะครับ ขายบัตรวันที่ 8 เดือนหน้านะครับผม คอนเสิร์ตจะวันที่ 2 นะครับผม เมืองทองครับ 2 กันยานะครับ จัดที่เมืองทองกลางแจ้งครับผม รับประกันความเดือด ความมัน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ครับ ฝากด้วยครับจิ้นกันให้YUPPครับ
ไปฝั่งนู้นนะคะอ้อนแฟนๆให้ซื้อบัตรเลยค่ะ
ผมอ้อนแฟนๆ <laughs> ครับผม ก็ขออ้อนแฟนๆของทุกชาวเลยนะครับ ก็นั่นแหละใครที่อยากมาเจอแต่ละคนแบบโชว์ skill โชว์ talent โชว์ร้อง หรือเป็นแฟนจากฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าไม่น่าจะมีเกิดขึ้นบ่อยๆการรวมตัวแบบนี้นะครับ ก็ใครมีเวลาว่างหรืออยากมาสนุก ถ้าเกิดไม่มาผมว่าชีวิตคุณพลาดนะครับ มากันเถอะครับ ไว้มาเจอกันนะฮะทุกคนน่าจะเตรียมพร้อมพอสมควรนะไว้เจอกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ